ส่วนพลตรีบุญยฤทธิ์เกษตรเวทิน ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ในฐานะผู้อำนวยการฝึกหน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ได้เดินทางไปติดตามและตรวจเยี่ยมการฝึกทหารใหม่ผลัดที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด พร้อมทั้งได้กล่าวให้กำลังใจแก่น้องๆทหารใหม่ ขอให้ทุกนายมีความอดทนและมีวินัย เพื่อให้สามารถผ่านพ้นการฝึกตามหลักสูตรได้อย่างปลอดภัย พร้อมเน้นย้ำผู้ฝึกและครูฝึกทุกนายค่ะ ให้กำกับดูแลพูดคุยกับทหารใหม่อย่างใกล้ชิด เพื่อเป็นการตรวจสอบสภาพร่างกาย สภาพจิตใจ รวมไปถึงได้รับทราบความต้องการของน้องทหารใหม่ ซึ่งจะช่วยให้ทหารใหม่เกิดความผ่อนคลาย สามารถปรับตัวกับการทำหน้าที่เป็นรั้วของชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพ โอกาสนี้ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด และฝ่ายเสนาธิการ ได้ร่วมรับประทานอาหารกลางวันกับทหารใหม่ ภายในโรงประกอบเลี้ยง เป็นการแสดงให้เห็นถึงความจริงใจในการดูแลความเป็นอยู่ของกำลังพลในสังกัดทุกนายอย่างใกล้ชิดค่ะ